มาที่ผลงานล่าสุดของคุณพอส
อ่ะ
ครับ
เป็นยังไงฮะคุณพ่อ
ครับ
ฮะ อันเดียว
ผลงานล่าสุด
เอองานเหรอ
เลยเป็นผลงานของเรา
ครับดีครับ
ยังไงพี่พอส
เรื่องราวเป็นยังไงพอ
วันนี้ มัน
อ่ะสรุปมันคือเราใช่ไหมที่แบบว่าเรามี
เล่า
ที่มันมีอักษรย่อมา
อ๋อที่มีอักษรย่อใช่ไหม คือเอาจริงนะรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะหลุด
คือเราอยากเปิด
คือผมเนี่ยใช้ชีวิตปกติมาก
จ้ะ
เพื่อนในวงการเนี่ยเพื่อนดารารู้หมด แล้วเวลาผมไปเพราะผมไปกับลูกตลอดนะผมก็ไปพาไปโรงพยาบาลพาไปแคมปิ้งตั้งแต่6 เดือนแล้ว
โอ้
นี่
ก็พาไปตลอดแต่ว่า
ใส่ลุย
ไม่สงสารสิ
ใส่ลุยเหรอ
ได้ยินนะ
แล้วลูกไปช่วยกางเต็นท์ด้วยนะ
ฮะ
ลูกไปช่วยกางเต็นท์นะฮะไม่ตอกสมอไม่ใช่
แล้วทำไมไม่พามาเจอนักข่าวบ้าง
ก็ เอาจริงอ่ะไม่ได้ปิดเลยมันมีข่าวว่าซุกลูกใช่ไหมไม่ได้
จ้ะ
เออ
ปิดใช้ชีวิตปกติแต่ผมแค่ไม่รู้ว่า คือจะต้องบอกยังไงวะ
จะเปิดตัวยังไง
ไม่รู้
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปวันที่รู้สึกว่าเรามีลูกมันคือยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
แต่ว่าหลายคน
ความรู้สึกที่มีครั้งแรกใช่ไหมเฮ้ยมันคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรา
เออ
นะครับผมแล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคน ดีสักเท่าไหร่นะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นมาก
เออ พอมีลูกแล้วดีขึ้น
เออ
ๆดีขึ้นครับเพราะว่านอนน้อยขึ้นนะฮะเพราะว่า
เลี้ยงเองเหรอคะ
ทำงานเยอะขึ้น
เลี้ยงเองโหแรกแรกแรกเหนื่อยนะฮะ3 เดือนแรกเพราะว่าตื่นทุก2 ชั่วโมง
เด็ก
แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าผม
หรอ
ลูกนอนทุ่มหนึ่งเงี้ย แล้วลูกตื่นประมาณ ตี 4:30 ตี 3:30 อะไรเงี้ยอย่างเมื่อคืนตื่นตี 3:30
ตอนนี้กี่เดือนตอนนี้กี่เดือนแล้ว
อันนี้พี่ขออนุญาตถามไปนิดนึง
ตอนนี้
พี่พอส ตอนนี้กี่เดือนแล้วลูก
ขออนุญาตถามนิดนึง
ตอนนี้เหรอตอนนี้9 เดือนครับ
แต่ละกี่เดือนละ
9 เดือน
เพิ่งผ่านมาวันที่ 4
ตอนนี้ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องโฮม
ชื่อจริงชื่อจริง
น้องอะไรนะ
น้องเลยนะ
ชื่อจริง
น้องโฮม
เชอพัท
เชื่อ
เจอพัท
ชื่อเล่นชื่อน้องโฮม
โฮมบ้านน่ะเหรอ
โฮมบ้านเหมือนแบบบ้านของเรา
งั้นพี่ขออนุญาตถามนิดนึง
น่ารัก
แม่ของน้องยังไงครับพอสแม่
อะไรนะครับ
แม่ของน้อง
คุณแม่ของน้องยังไง
เอาจริงต้องบอกก่อนนะว่าคือแม่น้องอ่ะเขาเป็นคนนอกวงการนะครับแล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่าสมัยนี้ก็คือสื่อมันก็มีทั้งหมายถึงว่าคนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแม่เขาก็ขอไว้ว่าเฮ้ยอย่าเอาตัวเขาเข้ามาอยู่ในสื่อด้วยผมก็อยากจะเคารพสิทธิ์ส่วนตัวของเขาด้วย
จ้ะ อันนี้เลยเป็นสาเหตุที่เราไม่ค่อยลงรูป
พี่
เพราะตอนนี้มา
ลูกแฟนรูปอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ขออนุญาตนี่เอาของมา
คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วนะคือเคยมีช่วงหนึ่งลงแล้วก็มันมีปัญหานิดหน่อยผมก็เลย
มีบทเรียน
ชัดเจนนะตอนนี้ก็คือจะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเอาไว้
โซเชียลเราคือไว้สำหรับการทำงานไปเลย
ส่วนใหญ่จากการทำงานถ้าสังเกตไปดูโซเชียลผมลงแต่งานที่ทำ YouTube แล้วส่วนปกติก็เป็นคนไม่ได้แบบว่าถ่ายรูปอะไรเยอะแต่รูปลูกมีประมาณ1,000 กว่ารูป <laughs> ถ่ายไว้เยอะ
จะได้ลงไหมจะได้
ตอนนี้ลงได้สิ
ฮะ
ลง
ตอนนี้
เมื่อไหร่จะลง
ให้เห็นบ้างไหมพี่พอส
เอาเดี๋ยวลงให้
ประกอบข่าว
คืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้
วันนี้สิ
ขอสัก10 รูปได้ไหม
วันนี้เลยเหรอ
ต้องลงมาประกอบข่าว
วันนี้ คืนนี้เลยเพราะคนรู้ทั่วประเทศแล้ว
เหรอ มีรูปใส่ชุดตรุษจีนอยู่
ขอสัก10รูปได้ไหม
พร้อมเลยนะมี
ขอสัก10รูปได้ไหมคืนนี้
เดี๋ยวเปิดไอ้ดอกเลยเฮ้ยไปดูในไอจี
เดียวเลย
ไม่เพราะพี่ถามเวลาเราไปข้างนอกเราคนเห็นแล้วอุ้มลูกเขามีทักไหมว่านั่นลูกเพราะหรือว่าเป็นแค่น้องชายหรือว่ายังไง
เขาทักผมก็แค่บอกว่าลูกครับ
ก็
ปกติแต่ผมก็ยังงงว่า คือผมก็ใช้ชีวิตปกติมากเลยนะเพราะว่าคือลูกจะอยู่กับผมตลอด
เออเออ
ทั้งตื่นทั้งตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยพาไปข้างนอกพาไปโรงพยาบาลหรือว่าพาไปแคมปิ้งไปเที่ยวเนี่ยอยู่ตลอดแล้วผมก็ไม่ได้ปิดอะไรใครถามผมก็บอกอ๋อลูกครับ
พี่พอ
แล้ววันนี้
ตื่นเต้นตอนที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะเป็นพ่อคนแล้วตอนนั้นน่ะเรามีความตื่นเต้นหรือยังไงแปลกใหม่ยังไงบ้าง
ตอนแรกอ่ะตื่นเต้นแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะ จะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะแต่ว่าไม่เป็นไรยุคนี้เรามีอากูครับ
เออ เออ Google
search Google ครับผม search Google แล้วก็ถามแม่ผมเองด้วย แม่ผมก็แบบช่วยถามว่าช่วงนี้ต้องทำยังไงต้องเสริมวิตามินอะไรไหมลูกต้องนอนกี่โมง
เออ เออ เออ
ทุกวันนี้ก็คือเลี้ยงลูกเป็นแบบเลี้ยงแบบฝรั่งอะครับเลี้ยงแบบ
เออบุฟเฟ่เหรอ
บุฟเฟ่ ก็6 เดือนนี้เพิ่งหัด ทานเขาเรียก BLW ให้เด็กหยิบทานเอง
อ๋อ เออเออ
แล้วก็ใช่ใช่ใช่มันมีเราไปดูนะ
ค่ะ เออ
BLW
เออ
ฝึกลูกทานเอง อะไรอย่างนี้แล้วก็เวลานอนก็
เออ
นอนห้องเดียวกันแต่ว่าให้เขานอนเอง
เออ
พยายามไม่กล่อม คือกล่อมตอนประมาณ6 เดือนแรกแต่ว่าพอหลังจาก6 เดือนก็ เหมือนกล่อมแป๊บแต่มันใช้เวลาครับมันมีวิธีมันต้องวางแล้วก็ไม่อุ้ม
เออ ต้องเรียนรู้ไป
โอ้อะไรเงี้ยต้องค่อยๆฝึกตอนนี้ฝึกมาได้3 เดือนแล้วตอนนี้ก็คือ1 ทุ่มก็คือวางแล้วนอนได้เอง
พี่พอสอย่างนี้ตอนนี้ปู่กับ ตา
ปู่ย่า
ปู่ย่าตายายก็คือตื่นเต้นเลยสิ
ปู่ย่าก็คือเป็นคนเลี้ยงถ้าออกมาข้างนอก
ช่วย เหรอช่วย
เออ
คือณตอนเนี้ยที่ไม่ค่อยได้เล่นละครเพราะว่าคืออยากใช้เวลากับลูก
อ๋อ
ให้มากๆนะตอนนี้ก็คือก็ถ่ายแค่รายการทำ YouTube ซะส่วนใหญ่
สั้น
ก็คือวันไหนที่ผมออกมาทำงานผมก็จะฝากลูกไว้กับแม่
ๆอ่า
ใช่แล้วคือแม่ผม
แม่
เออ
แต่ว่าแม่ผมเขาก็อยู่บ้านใกล้ๆผม
เออ
ที่ทำในการรีวิวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรที่ยากที่สุด
อืม
การเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
มันก็ไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวขนาดนั้นก็ช่วยๆกันเลี้ยง
หมายถึงเรากระเตงคนเดียวเราต้องดูแลยังไงอะไรที่รู้สึกว่า
อ๋อหมายถึงช่วงที่ต้องดูแลเหรอ
ล้างก้นหรือว่าการให้นมหรือว่าการอะไรยังไง
ชินหมดแล้วอะจะเอาตอนไหนกี่เดือนว่ามาถามมา
หรอ พี่พอสแล้วอย่างการแบบจากคนที่แบบเราแบบเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปแล้ววันหนึ่งแบบพอโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บแล้วมีลูกของตัวเองอ่ะมัน
รู้
รู้ซึ้งถึงคำว่าพ่อไหม
เออมันรู้ซึ้งบ้างไหม
รู้สึกเลยว่าตอนเด็กๆกูไม่น่าห้าวเลยหมายถึงว่าไม่น่านิสัยไม่ดีเลยรู้เลยว่า
เออ
เฮ้ย คือรู้สึกเลยว่ารักลูกมากอ่ะทุกวันนี้คือแบบเพื่อนจะชวนไปไหนไม่ได้ไปเลย
เออ เออ
คือแบบเฮ้ยลูกใครจะชวนไปกินข้าวเฮ้ยนัดเที่ยงนะ
อ่าต้อง
เพราะเดี๋ยว 4 โมงต้องกลับไปทำกับข้าวให้ลูกกินเพราะผมทำกับข้าวเอง
เออ
ใช่
กลัวกลัวลูก
ปรับตัวยากไหมปรับตัวยากไหม
นิดนึงฮะหลังๆออกไปเมื่อก่อนออกไปข้างนอกหลังๆมาต้องให้เพื่อนมาบ้าน
อ๋อ
กลัวไหมกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกโตมาจะเราจะกำตามสนองหรือเปล่าตอนเราดื้อกับพ่อแม่อะไรเงี้ย
หมายความว่ายังไง
มันกลัวไหมเราแบบเออเราเกเรตอนเด็กอะไรเงี้ยลูกเราจะเกเรไหม
ไม่กลัวเพราะเราเลี้ยงลูกให้เขาแบบว่า คือเราดูเยอะอะดูวิดีโอเยอะเขามีแบบเลี้ยงลูกตามหมอประเสริฐเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดูหมดแล้วก็คือตอนนี้ก็คือเราไม่ดุลูกไม่อะไรเพราะว่าก็9
ค่ะ
เดือนแล้วอันนี้เริ่มรู้เรื่องตอนนี้เริ่มยืนได้แล้ว เราก็ปล่อยให้เขาทำอยากทำอะไรทำแต่ว่าอยู่ในการควบคุมแล้วก็คอยดูแล
เออ
แล้วน้องก็เลี้ยงง่ายไหม
กลัวเหมือนเรามะกลัวเหมือนเรามะ
กลัวเหมือนกัน
กลัวตรงจุดไหน
กลัวอะไร
คือเป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนดื้อ
เออ
ใช่แต่ว่าโชคดีที่ คือเหมือนผมอ่ะพาลูกไปข้างนอกตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ 3 เดือนเนี่ยก็คือออกมาเยาวราชผมยังเคยพามาเลย
อืม เจอผู้คน
เออ
ใช่ใช่ก็เจอผู้คนเยอะๆแล้วนะตอนนี้คือเขาอยู่กับใครก็ได้อะ
เออ
ค่ะ
เขาเจอคนเขาก็
ไม่
ก็
ปกติไม่กลัว
กลัว
รับแขกเนาะ
ไม่กลัว
เป็นคนรับแขก
เหมือนใครพอตอนเห็นหน้าลูกเราว่าเหมือนใครตอนเนี้ย
เดี๋ยวลงให้ดูเดี๋ยวรู้เลย
เขาว่าเห็นได้ข่าวว่าเหมือน
โผล่มาเลย เขาบอกได้ข่าวว่าเหมือนเธอ
ได้ข่าวว่าเหมือนเธอ
เอาสำเนาถูกต้องแล้วกัน
เออ
เขาก็บอกว่าเธอหลงมาก หลงลูกมากคือแบบ
หลงครับเพราะว่าตังค์หมดแล้วตอนนี้
เอา
คือของเด็กด้วยความที่มันเยอะมากเข้าใจไหม
อ่าอ่า
เราก็จะซื้อเยอะมาก ซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อรถ ให้ลูกนั่งแล้วเราบังคับได้อะไรอย่างเงี้ยซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
ต้องเรียนรู้ไปอ่ะเพราะว่าเด็กๆเราซื้อเสื้อผ้าเยอะใช่ไหม
เออ
แล้วเด็กโตเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็ใส่ไม่ได้แล้ว
เออใช่
เออ
อะไรอย่างงี้
พี่ๆในวงการมีใครช่วยเลี้ยงมีใครให้คำแนะนำเราบ้างไหมพี่พอด
ส่วนใหญ่ก็มีถามพวกเพื่อนๆในกลุ่มพี่มี่พี่ซีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงเอง
อ่า
คืออยากเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าต้องทำยังไง
อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าต้องทำยังไง
เออพัฒนาการของเด็กน้องเป็นไงบ้าง
แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วมีชาวเน็ตช่วยเลี้ยงเราจะรับมือไหวไหมฮะ
โอเคครับได้ครับผมช่วยๆกันได้
แต่เขาจะดราม่าเยอะนะบางทีเขาแบบว่าจะแบบพอเลี้ยงไม่ถูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ฮะเลี้ยงลูกมันก็แล้วแต่เราอ่ะแล้วแต่พ่อแม่นะฮะเอาเป็นว่าเลี้ยงลูกแล้วลูกโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีของสังคมหรือเปล่าแค่นั้น
เออ
ทำใจหรือยังว่าถ้าเปิดรูปลูกปุ๊บลูกล่ะจะกลายเป็นขวัญใจแล้วเราจะ
แหละ
เออ
ตกกระป๋องแล้วนะ คุณพ่อจะตกกระป๋องแล้วนะ
โอ้ก็ปีนี้ก็33แล้ว
เออ
ก็ ไม่กลัวตกกระป๋องครับอยากให้ลูกได้ดีมากกว่า
เออ แล้วโฮมเติมเต็มเรายังไงบ้างอ๋อ
เออ
อะไรนะโฮม
โฮมเติมเต็มเรายังไงบ้าง
น้องโฮม
เอาจริงๆนะคือ มีช่วงหนึ่งนะที่ผมแบบว่าถ้าพูดตรงๆนะก็หมด passion กับบางทีการทำงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะ
อ่า
มันก็แบบเบื่อที่จะแบบคือเหมือนเป็นคนที่ชอบออกไปปลีกวิเวกไปชอบกางเต็นท์ชอบไปอยู่คนเดียวไปเต็นท์กับเพื่อนหรือไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ
เออ
โคตรแบบใช้ชีวิตแบบเหมือนแบบเบื่อการทำงานเบื่อผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ฮะมีลูกแล้วรู้แล้ว
เออ
ว่าวันนี้ต้องทำงานนะครับผม
พอ
เพราะว่าอะไรชีวิตกับเพื่อนด้วย
เพราะว่าค่าเทอมแพงครับ
พ่อจะพาลูกเข้าวงการไหม
ก็เลยต้องกลับมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เขาติดใครมากกว่ากันระหว่างแม่กับพ่อ
เปิดตัวแล้วจะพาลูกเข้าวงการไหม
เออ
โอ้อยู่กับผมเยอะสุดครับเพราะว่าคือแม่เขาทำงานเยอะ
เนาะ แสดงว่าเขาติดเราอุ้มถ้าเราอุ้มนี่คือเราเอาอยู่เลยใช่ไหมลูก
ใช่เราเอาอยู่แต่จริงๆแล้วลูกผมอ่ะคือฝึกให้บางทีเจอเพื่อนเยอะ
เออ
จริงๆแล้วใครอุ้มก็ได้เขาจะไม่ร้องแต่เขาแค่จะแบบ
อืม
งงๆแต่ว่าไม่มีร้องน้องโอไม่มีร้องไม่งอแง
เออ
พอเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามนิดนึง
อืม
สถานภาพครอบครัวเราจริงๆคืออย่างนี้เป็นยังไงคือยังเป็นปกติครอบครัวปกติหรือว่าเป็นครอบ
ปกติครับปกติสบายสบาย
ไม่ใช่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
มาปกติสบายฮะก็ช่วยกันเลี้ยงครับแต่เอาเป็นว่าแค่ส่วนใหญ่ผมเลี้ยง
ด้วยกัน
เลี้ยงแต่ว่าคุณแม่เขาก็ยังอยู่
เออ
อ้าวอยู่ครับยังอยู่ครับคุยกันปกติครับไม่มี
ปกติดูแลปกติ
แล้วอย่างนี้น้องโฮมถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจเพราะคุณพ่อต้องหาค่า
อะไร
เออเออเอาเข้าวงการ
เทอมจะทำไงคะ
ดีเลยครับผม
ไหม
พร้อมส่งลูกพร้อมรับงานครับผม ตอนนี้ลูกผมยืนได้แล้วนะฮะ
ป๋าดันของแท้แล้วทีเนี้ย
ยืนได้แล้ว
control ได้ใช่ไหมโฆษณาทำอะไรยังไงเอียงซ้ายเอียงขวา
control ได้ฮะไม่เป็นไรเรามีพี่เบิ้มเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยอะไร
เป็นผู้จัดการ
โอ้จับโอ้โห
ปล่อยตอนนี้ปล่อยลูกก่อน
เขาบอกว่าจริงๆคน
เออ
รอบตัวเราอยากลงรูปลูกเรามากแต่เขาไม่กล้าลงกันจริงไหมพี่พอส
ใช่ เออเขารอ
มีเพราะอย่างพี่มี่พี่ซีอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนที่เคยเล่นละครเอาเป็นว่าเพื่อนในวงการแล้วกัน
เออ
คือมาบ้านผมบ่อยมาก
เออ
คือมาหามาเยี่ยมหลานแล้วก็แบบมึงยังไงเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเปิดเนี่ยก็เลยบอกว่ามึงกูเนี่ยไม่ได้ปิด
อะไรเออ เออ เออ
แต่กูรอเนี่ยเมื่อไหร่จะหลุดเรื่องกูไป
แต่ช่วงที่หลุดเรารู้สึกยังไงเว้ยจะได้เปิดแล้วอย่างนี้ไหมฮะช่วงที่หลุดแล้วอ่ะ
ก็ไม่มี โอเคไหมโล่งไหมหรือยังไงคะ
สบายใจกับทั้งหลายฝ่าย
อ่า
สบายใจกับพวกป้าป้าลุงลุง
เออ
ป้าป้าลุงลุง
อ่าฮะใครอ่ะใครอ่ะ
ป้า ป้าลุงลุงอะไรอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ
พี่
สบายใจให้เขาแบบว่าเฮ้ยพอดเมื่อไหร่กูจะได้ลงรูปหลานวะ
เออ
อ่า
ได้ลงสักทีหนึ่ง
จริงๆถามพอคิดไหมว่าพอจะมีวันนี้ หลังจากใช้ชีวิตที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์กลาง
อืม
hardcore
คืนคิดไหมว่าวันนี้เราจะมี
ขับรถ
ขับมอเตอร์ไซค์กลางคืน
อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงขับไปหา
ไปเที่ยว
อ่า
เพื่อน
เอาจริงๆอ่ะคือผมเคยพูดไว้ตลอดอยู่แล้วว่าแบบว่าเฮ้ย อยากมีครอบครัวนะสักอายุ30กว่าอะไรเงี้ยอยากมีแล้วอยากมีลูกอยากรู้สิว่าเด็กมันจะเลี้ยงยากสักแค่ไหน
เออ ท้าทายเป็นไงล่ะ
ครับโอ้โหไม่ได้นอนเลยครับผม ไม่ได้นอนน้อยมาก
เออ
เมื่อคืนนอนประมาณเที่ยงคืนตื่นตี 3 เพราะเวลาลูกร้องปุ๊บก็ต้องพาลงมาข้างล่างเปิดไฟแล้วเล่นด้วย
เออ เออ เอ
ใช
เพราะ
่
อการ
ดีใจไหมหลายคนมองว่าลูกจะมาหนุนดวงเรา
โอ้โหก็ดีครับผมดีฮะก็ถือว่าไปด้วยกันแล้วกันนะฮะ
อืม อ่า
ไปด้วยกันแล้วกัน
จริงๆตอนนี้คือน้องโฮมก็9 เดือนแล้ว
9 เดือนครับ
ถือว่าเลี้ยงอยู่ตัวแล้วไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องเหนื่อยอะไรแล้วใช่ไหมพอสหรือว่า
ตอนนี้อยู่ตัวแล้ว
อืม
คือตอนนี้สบายเพราะว่าตอนนี้คือแบบ คือผมฝึกให้ลูกนอนตรงเวลา
เออ
1 ทุ่มนอนจะไม่เร็วกว่านั้น1 ทุ่มนอนแต่จะ
เออ
นอนยาวแล้วไม่มีตื่นกลางคืนแต่ก็จะมีแบบ เวลาปกติของเขาคือนอนทุ่มตื่นตี 4:30
เออ
ตื่นตี 4:30แล้วก็เล่นแป๊บนึงแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกตอน6 โมง
อืม
กินข้าวไม่เกิน7 โมง
เออ
ใช่
อย่างเราไปคอนเทนต์ยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยจะได้เห็นน้องโฮมโผล่บ้างไหมหลังจากเนี้ยพี่พอสเอามาออกบ้างอะไรบ้าง
ยังไม่แน่ใจอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ก็แบบว่ามัน
เออ
คือด้วยตัวเราเองอ่ะบางทีเราก็แบบว่า เหมือนก็ไม่อยากให้อยู่ในสื่อเยอะมากอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ว่าวงการก็ยังรอเปิด
รอได้ครับวงการรอครับผมเดี๋ยวผมขอขุนลูกก่อน
รอโฮมนะ เออ เออ
แต่จะมีลงรูปให้ดูอะไรอย่างนี้จริงๆผมถ่ายวิดีโอไว้เยอะถ่าย
เออ
เออ
ลูกกินข้าวอ่ะ
เออ
ถ่ายเป็นวิดีโอฟาสไว้แบบลูกกินข้าวเอง
เออ
ฝึกให้เขาใช้มือเองแล้วคือเด็กพัฒนาการเร็วเพราะว่าเลี้ยงแบบนี้
เออ
ใช่
เออเลี้ยงลูกเก่งมาก
จริงๆแล้วผมไปอยู่กลุ่มแม่และเด็กใน Facebook
จริงเหรอปลอมตัวเห
จริงปะเนี่ย
ใช่
รอ
จริงปะเนี่ย
ปลอมตัว
ไม่เอาเฟซอวตารหรือว่าเพจเฟซพอส
เฟซจริงเหรอ
ผมไม่บอก เป็นเฟซอวตารนะครับ
เฟซหลุม
เออ
คือผมจะมีเฟซจริงของผมครับผมจะมีเฟซก็ไม่ได้เฟซอวตารแหละเฟซที่เล่นกับเพื่อน
เออ
เออ
แต่ผมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์และกลุ่ม Facebook เขาก็จะมีกลุ่มที่แบบเลี้ยงเด็กแบบ BLW เลี้ยงเด็กแบบนี้ผมก็จะเข้าไปโพสต์ถามว่า
เออ
โอ๊ยลูก กินข้าวมือซ้ายเขาจะถนัดซ้ายไหมทำยังไงดีอะไรอย่างงี้เพราะตอนนี้ลูกใช้มือซ้ายบ่อยแต่บอกว่ามันฝึกได้อะไรอย่างงี้
โอ้โอ้อุ้ยรู้จริง เออ
แต่ว่าเราก็กลายเป็นคนละเอียดขึ้นเป็นคนอ่อน
เออรู้จริงรู้ลึก
ละเอียดมากแล้วก็คือผมไปหาหมอทุกเดือนน่ะ
โยน
เออ
อ่ะ
ตอนนี้คือหาหมอทุกเดือน follow ตลอดว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเริ่มยืนแล้วครับเขาเริ่มอะไรแล้วครับอยากเลี้ยงให้มันเต็มที่
เออ
เออ
เพราะว่าเขาก็เป็นสายเลือดของเราเนอะอยากให้แบบเขาโตมาแล้วเขาเป็นแบบคนที่ดีแล้วแบบเพียบพร้อม
เออ
โอ้โอ้
ใช่ไหม
เรื่องความ
เปลี่ยนไปไหนจากเมื่อก่อนเหรอ
เออทำไมเธอเปลี่ยนไป
คือตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านน่ะคือถ้าจะออกจากบ้านก็คือ
เออ
พาลูกไปกินข้าวข้างนอก หรือไม่ก็ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ใช่
รักเด็กขนาดนี้เอาอีกคนเลยไหมคะคุณ
เดี๋ยวคนเดียวเหนื่อยมากเลย เลี้ยงเองเอางี้เลี้ยงเองไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเลย
หรอไม่มีแนนนี่เลย
เลี้ยงเองไม่มีเลี้ยงเองครับเลี้ยงเอง
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าโตขึ้นแล้วโอเคแล้วเริ่มอยู่ตัวมีโอกาสไหมครับว่าอยากจะมีเพิ่มหรือว่าเราอยากจะคนเดียวแล้วสมัยนี้
ขอลองดูคนเดียวก่อน
เออ
ใช่เพราะว่า ตอนนี้สบายใจแล้วว่ามีลูกผู้ชาย
อ่า
อ่า เริ่มพูดอ้อแอยัง
เริ่มพูดป๊าป๊า
โอ
เออ้คำแรก
เรียกป๊าป๊าแล้ว
พูดแล้ว
เลยเหรอ
เหรอ
คำแรกคือป๊าป๊าเลย
แต่ว่าคือเราก็ดีใจอ่ะพอเป็นพ่อใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วหมอบอกว่าอ๋อเด็กเขาก็จะพูดเป็นคำตั้งต้นของเขาแหละฮะ ป๊าป๊ามัมม้า
อ่า
อาอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกผมพูดป๊าป๊าก่อนนะครับ
อ่า
แล้วภูมิใจไหมล่ะแล้วภูมิใจไหม
ฮะ ภูมิใจกรี๊ดแตกเลยมาเลย
เออเออ
เฮ้ยพูดอะไรพูดอีกรอบสิ
เออ
พูดป๊าป๊าว่ะ
ชี้ดูหน่อย
ฮะ
กินดิ
ให้ดูดิ
ชี้ดูหน่อย
เออเลิศ
แต่เรา
พอแล้วของรับขวัญหลานต่างๆพี่ๆน้องๆในวงการยังไงบ้างฮะพอเขารู้ว่าเรามีลูก
อ๋อก็มีส่วนใหญ่นะฮะผมจะไม่ค่อยรับอะไรส่วนใหญ่ก็จะสนิทกับเพื่อนที่มีลูกแล้วส่วนใหญ่บางทีก็แบบรับส่งต่อ
อ่า
อ๋อ
เออ
เพราะว่าสมมติ คือลูกเขาโตแล้วก็จะมีของบางอย่างของเล่นที่มันยังพอเล่นได้เนี่ยก็ผ่านมาถึงเราใช่ไหมพอตอนนี้ลูกผมโตผมก็จะเอาของเก่าเนี่ยส่งมาให้เพื่อนลูกเพื่อนต่อมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า อืม ส่งต่อ
อ่า
สังคมคนเลี้ยงลูกจะเป็นอย่างนี้ฮะ
เออ
เออ
แบ่งปันสิ่งของครับผม
เออเออเลิศเลิศเลิศ
ทำไมไงพี่ถามว่าพอสมองอนาคตลูกเลยไงอยากให้เป็นเหมือนเราหรือว่าอยากให้เขาเป็นอะไรยังไง
คือถ้ามองอนาคตผมว่า คือเราปล่อยให้เขาเลือกเต็มที่เลยปล่อยให้เขาเรียนรู้ปล่อยให้เขาอยากทำอะไรทำแต่ว่าอยู่ในความดูแลของเรานะอยากทำอะไรทำเต็มที่ชอบอะไรทำเลยเราสนับสนุนทุกทางขอให้มันเป็นสิ่งที่ลูกชอบ
อยู่ในสายตาเรา อย่างการเลี้ยงลูกเราต้องคุยกับภรรยาก่อนนะว่าเอ้ยเราอยากจะเลี้ยงทิศทางไหนหรือว่ายังไงพี่พอด
ตกลงกันครับคุยตกลงกันแล้วก็คือไม่อยากเลี้ยงเหมือนสมัยก่อน
เออ เออ
อย่างเวลากินข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างแม่ผมอะ
อ่า
สมัยก่อนผมกินข้าวแม่ผมจะป้อนตลอด
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเลี้ยงเองก็คือพยายามไม่ป้อน ปล่อยให้เขากินเองแล้วพัฒนาการเขาจะเร็วมากการใช้มือหยิบจับเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยหรือกินข้าวหรือจะติดคอเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องสำลักออกมา
อ๋อ อ๋อ
ก็คือทำให้เด็กแบบว่าพัฒนาการเร็วขึ้น
อ๋อ
ลูกผม9 เดือนตอนนี้จะเดินแล้วอ่ะ
โอ้
เออไหวแล้วตัวโตไหมกี่โลตอนนี้พี่พอด
ใช่ ตอนนี้สูง70น้ำหนัก9
น้ำหนัก
โล
โอ้เกินเกณฑ์นิดนึงนะเนี่ย
นิดนึงครับนิดนึง
เออเราขุนใช่ไหม
แต่
สูงนะ
เราขุนตั้งใจขุนลูก
ขุนเพราะว่าทำกับข้าวกินเองด้วยทำกับข้าวให้ลูกด้วยก็ครบ5
เออ
หมู่นะไม่ต้องห่วงนะฮะ
เอ อ
ไม่มีดราม่า
ทำเป็นใช่ไหมทำเป็นหรือฝึกเลย
ทำ ทำ
ผมอยู่กลุ่มแม่และเด็กครับ
อ่า ก็เรียนรู้ตอนนี้เลยเหรอ
ผมทำเสร็จปุ๊บผมถ่ายรูปลงกลุ่มเลย
อ่า
แบบนี้สารอาหารครบไหมครับ
อ่า
มีโปรตีนผักผลไม้วิตามินเสริมน้ำมันตับปลา
อ่า
ครบไม่ต้องห่วง
เออ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีถึงทุกวันนี้เนอะที่เล่ามันเนี่ย
นี่ครับ
มีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมฮะ
ทักษะในการทำอาหารครับผมแต่ทำง่ายเพราะของเด็กไม่ต้องปรุงไง
อ่า
เออใช่ใช่
แต่ก็แบบบางทีผมก็ต้องไปถามช่วงนี้ก็ต้องกินน้ำมันตับปลา พอกินแล้วแบบเด็กจะหิวเร็วกินเยอะขึ้น
อ๋อกินเยอะขึ้นเจริญอาหาร
ช่วงนี้ก็แบบ ช่วงนี้เมื่อวันที่4เพิ่งไปเมื่อวันที่8เมื่อวานปะ
เมื่อวาน
เมื่อวานเพิ่งไปหาหมอมาเองหมอบอ
ใช่ใช่ หมอ
เออ
กว่าก็ตอนนี้ลูกอยู่ในเกณฑ์ปกตินะไม่สูงเกินไม่ตัวเล็กเกินแต่ว่าพ่อตัวใหญ่อยากให้เสริมเพิ่มขึ้นอีก
เออ อ๋อ
คราวนี้เมื่อกี้ก็ต้องนั่งก่อนเข้างานเนี่ยผมต้องไปนั่งพิมพ์อยู่ในกลุ่มแม่และเด็กถามอยู่ว่ามีวิตามินตัวไหนบ้างครับที่ทำให้ลูกสูงเร็วขึ้น
เออ
แต่เขาก็มีแบบวิตามินมาให้เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปสั่งในแอปส้มครับผม
เออ รู้ลึกรู้จริงไงข้าวหลังก็ต่อไปก็คือ
กูรู
พี่น้องเพื่อนๆเราใครมีลูกก็คือสามารถปรึกษาได้หมดเลยสิ
ตอนนี้เพื่อนปรึกษาหมด
เออ
คุณใช้แพมเพิร์สยี่ห้ออะไรฮะเฮ้ย ใส่แบบสวมกางเกงแก้ง่ายสบายมาก
อ่า
รู้หมดรู้หมดใครถามเรื่องลูกบอกได้หมด
เออพอสไลด์ไม่ใช่คนเดิมแล้วเนาะ
เสียละ
ไม่ใช่คนเดิมตอนนี้ครับกลับบ้าน4 โมงเย็นครับผม
เออ
นอนประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
อันนี้จะรับงานได้ไหมล่ะแล้วเวลาเป็นอย่างนี้
เออรับเดี๋ยวมัน
รับได้ครับรับได้รับได้รับได้
แล้วจริงลูกเราสามารถออกอีเวนต์ได้ไหมณวันเนี้ย
เล่นละครได้ไหม
พร้อมออกอีเวนต์มาอุ้มลูกออกมา
ลูก น้อง
ผมเหรอ
น้อง
ลูกด้วย
ผมพร้อมออกอุ้มลูกด้วยเหรอ
ด้วย เออ
เดี๋ยวปรึกษาผู้จัดการน้องโฮมก่อน
เออ อ่า
ผู้จัดการ รับงานไหม
ต่อไปงานจ้างโฮมนะแผงพ่อ
แต่ยินดีรับใช่ไหม
ยินดีรับครับผม
เออ
ค่าเทอมแพงครับ
อ่า
โอเค
มีโอเค
ยินดีด้วยค่ะพี่พอส
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่
ยินดีด้วยป๊าป๊า
ดีใจนะที่ได้พูดแล้วเนอะ
ะ
เออดีใจอ่ะ
พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
เออเป็นแบบดีใจใช่ไหม
ใช่ คือ
อยากพูดมานานแล้วเนาะ
ใช่มันก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วเข้าใจไหมคือพยายามออกไปแบบว่าพารากอนกูยังไปเลยเปิดหน้า
เออ
ไป
ปกติเลยเนี่ย
เดินล่อเหรอ
ใส่หมวกใบเดียวเดินล่ออยู่พารากอน
เออ
ไม่มีใครทัก
จะมีใครถ่ายรูปเพราะว่าไม่มีถ่ายสักทีเออ
ปกติแล้ว
ลงหน่อยแบบอย่างเงี้ยเหรอ
พาไปกินข้าวลูกร้อง ทุกคนหันมามองหน้าแต่ไม่มีใครสนใจกูเลย
เออ
ไม่
อันนี้
งั้นพี่ถามอะไรที่เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงลูกเหนื่อยที่สุดเลยอ่ะ
เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงลูกเหรอ ผมว่าถ้าเป็นผมแรกๆคือนอนน้อยแล้วต้องทำงานด้วย
เออ
ใช่
แต่ว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่าเช็ดอึอะไรอย่างนี้
สบายมาก ตอนนี้อึลูกฉี่ลูกหอมไปแล้วชิน
เอา
ชิน
โอเคครับ
เก่ง ครับ